สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Favorite ประจำปี สองพันยี่สิบสอง สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siri CH นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิป Favorite ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะทุกคนก็เดี๋ยวปีนี้นะคะจะมีไอเทมอะไรบ้างนะคะ ที่ใช้แล้วชอบแล้วเด็ดแล้วโดนแล้วปังเธอต้องไปตามเดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ดูแต่งให้ดูกันด้วยเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าสดเลยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอพูดถึงเป็นตัวนี้ก่อนเนาะลิปมันก่อนเลย ขออนุญาต ปากซีดมากจ้ะ ตัวนี้เป็นลิปมันของเอ่อ Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Bare Raspberry นะคะ ดีมันมันมันชุ่มมากอะมันชุ่มชื้นมากแล้วก็ให้สีด้วยนะคะ ตัวแรกนะคะที่เราจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนเป็นโลชั่นนะคะของ D Program เนื้อเขาจะเหลวๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างให้ความชุ่มชื้นสูงนะคะ เนื้อเขาจะข้นหนืดกว่าตัวสีส้มหน่อย ถ้าอย่างบางคนน่ะที่แบบมีผิวมันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปใช้สูตรสีส้มก็ได้นะ มันก็จะแบบว่าสามารถใช้ตอนกลางวันได้ แต่ว่าเราเป็นคนเออเราจะบอกก่อนเราเป็นคนผิวแห้งเนาะ มันก็อาจจะมีมันตรงแบบ ทีโซนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลงตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวเนี้ยใช้ดีมากก็คือมันทาแล้วมันก็เนี่ยใช้ไปจนเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ คือมันค่อนข้างจะชุ่มชื้นนะคะ เราใช้เนี่ยหน้าหนาวที่ผ่านมาใช้เราก็แบบเออโอเคนะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกก่อนก็คือช่วยแบบปรับผิวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็แบบฟูๆขึ้นนิดนึง ก็เดี๋ยวตัวต่อไปนะคะ ที่เราจะพูดถึงก็จะเป็นตัวนี้เลย Clarins Double Serum นะคะ ตัวนี้ใช้มาน่าจะขวดที่ห้าที่หกได้แล้วอะคือใช้ดี คือใช้แล้วแบบมีแต่คนทักว่าแบบทำไมช่วงนี้แบบผิวดีจังทำไมดูแบบมันฟูฟูอ่ะเออผิวมันจะแบบดูฟูดูตื้นดูขึ้นดูกระชับขึ้นเราก็ใช้มาสักพักนึงแต่ว่าแบบไอ้แบบหลายๆขวดก็ไม่ได้ใช้ติดต่อกันหรอกมันก็ค่อนข้างแบบราคาสูงเนาะผิวเราอ่ะอายุแบบสามสิบกลางๆแล้วเนาะมันก็ใช้อะไรที่มันแบบช่วยแบบฮีลผิวเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยค่ะแรงเขาก็จะเป็นเนื้อ oil in serum นะคะ แบบนี้เวลาที่เราใช้นะ ก็เอา warm บนมือก่อนแบบนี้ แล้วก็ค่อยลงบนผิวนะคะเอาขอเป็น oil เนาะแล้วก็ลงเลยกลิ่นหอมมากกลิ่นมันแบบอืมหอมอะเราชอบมองตัวนู้นจริงๆมันต้องมองตรงนี้เนาะต้องมองก่อนตัวถัดไปก็จะต้องเป็นกันแดดใช่ไหมก็ต้องเป็นตัวนี้เลยตัวนี้คือใช้มาแบบไม่นับหลอดแล้วนะคะ ตัวนี้คือเป็น Canmake Skin ยู วี Gel นะคะเรียกถูกไหมเออ Skin Gel ยู วี เป็น Canmake Mermaid Skin Gel ยู วี นะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเลยนะคะ ตัวที่เราใช้ตัวนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่ง เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันไม่ลอย แล้วก็ไม่วอก แล้วก็ไม่เป็นแบบไม่เป็นคราบคราบขุยๆอ่ะ เออ แล้วก็ไม่มันด้วย มันทำให้ผิวดูแบบว่า bright ขึ้นอีกนิดนึงอะค่ะ ตัวเนี้ย โอเคมาก อันนี้หลอดใหม่ นี่ หลอดเก่าหมดแล้ว ยังอยู่ที่มืออยู่เลย ดีแบบดีมากๆ ราคาถูกด้วยนะ ย่อมเยาตัวถัดไปที่เราจะใช้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น Jung Saem Mool นะคะ Essential Skin Nuder Cushion นะคะ ตัวนี้ที่เราใช้จะเป็นสี medium นะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้า อ่ะ เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบ บวกด้วย พี เอ สาม บวกนะคะ ก็ใช้มาแบบนานแล้วอะใช้จนเยินแล้วจนพับแบบหลุดอย่างนี้แล้วอะจนตอนนี้ก็คือแบบไม่สามารถใช้กับพับได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะขอใช้ร่วมกันกับ sponge นะคะของ Real Technique เนาะดูดิ <laughs> คือมันแบบว่ามันใช้มาจนเยินอย่างนี้แล้วว่าคุณแม่เริ่มลงผิวให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้มันจะแบบให้ผิวที่ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็แบบปกปิดปานกลางอะไม่ได้ปกปิดมาก มันก็ยังเป็นงานผิวที่สวยนะคะอืมอย่าลืมลงคอด้วยค่ะ ผิวก็จะประมาณนี้เนาะแต่เราก็เป็นคนแบบว่ามีปัญหาสิวนิดนึง ก็จะมีสิวบ้างปะปายเนาะก็ต่อไปก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ที่เราจะใช้ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของ Tarte นะ เป็น Creaseless Concealer นะ ถ้าอ่านไม่ผิด ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ ของเราที่ใช้จะเป็นเบอร์ สามสิบสี่ จี นะคะ แต่อย่างเราเราเป็นคนใต้ตาแห้งแล้วก็แบบเนี่ยเราจะมีแบบริ้วรอยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าแบบเป็นภูมิแพ้เนาะ เราก็จะชอบขยี้ คนเป็นภูมิแพ้มันจะชอบแบบอย่างเงี้ยขยี้ตา แล้วมันก็จะเกิดริ้วรอยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นสีนี้ ตัวนี้คือเอ่อเนื้อมันดีนะคะ คือมันมันจะแบบไม่ไม่ crack อะคือมันจะไม่แห้งจนเกินไป ถ้าเป็นคนใต้ตาเอ่อมันๆอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือจะไม่แนะนำ แต่ก็แอบเข้มไปนิดนึง เพราะว่าเหมือนมันแบบเขาเรียกว่าอะไร มัน drop ลงอะค่ะ พอมันมันเซตตัวมัน drop ลงนิดนึง ก็เห็นไหมอันนี้ก็จะแบบดีขึ้นนิดนึง เพราะว่าถ้าปกติเลยนะ เวลาที่เราออกไปข้างนอกอะคือเราจะไม่ได้ใช้ตัว cushion ตัวเนี้ย เพราะว่าบางทีเราก็จะใช้แค่ตัวคอนซีลเลอร์ตัวเนี้ยค่ะ ตัวเดียวเลย คือเมื่อก่อนอะแต่งหน้าเยอะมากเลยนะ แต่พอเดี๋ยวนี้อาจจะด้วยเพราะอายุอะพอเราแบบอายุเราเยอะขึ้นเนาะ มันพอเรายิ่งแต่งเยอะอะค่ะ มันยิ่งดูดูดูแก่อะเออผิวมันดูแก่ พอเราลงแป้งเยอะ ลงอันนั้นตรงนั้นตรงนี้เยอะแบบอะไรเงี้ย มันเห็นว่ามันแบบ เออ ทีนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของ บี เค นะคะ เป็น Acne Concealer แบบนี้นะคะ จะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ช่วยเรื่องผิวที่เป็นสิวนะคะ ก็คือจริงๆอะแต้มเฉพาะตรงที่เป็นสิวก็ได้ แต่ก็รู้สึกว่าถ้าระหว่างใช้ตัวเนี้ยกับอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ถ้าใช้ปิดสิวอะรู้สึกว่าตัวเนี้ยปิดได้นานกว่าระหว่างวันนะ คือมันจะแบบคงทนกว่า เออ ตัวนู้นน่ะ ถ้าใช้ก็คือแบบแป๊บเดียวแบบไม่ถึงครึ่งวันน่ะ ก็จะเห็นเหมือนเดิมแล้ว โอเค ก็จะแบบเออดูดีขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงแก้มกันนะคะ เราจะลงเป็นครีมบลัชเนาะเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของอ่า Rare Beauty นะคะ ที่สีที่เราใช้ชื่อสีว่า Happy ตัวนี้คือดีมาก ดีแบบดีดีจริงๆ คือมันมันติดทนมากๆอะสวยแต่ว่าเราเราใช้เราเราไม่ได้ใช้เยอะ แต้มนิดๆนะคะ แล้วก็ลง คือมันติดทนมากทุกคน ติดทนแบบ อืมคือเย็นอย่าว่าแต่ว่าเย็นเลยกลับมาถึงบ้านอะมันยังอยู่นะ สุดยอดอะยกมงให้นางไปนะคะ Rare Beauty คือดีนะ โอเค หน้าก็จะดูแบบว่า มีชีวิตชีวาขึ้นมานิดนึงละ เราก็จะค่อยๆ tap อย่างนี้นะคะ ลงไปแต่ลงไม่เยอะเพราะว่าแบบสีเขา pigment pigment เขาค่อนข้างแน่นมากนะคะ ต้องระวังมือนิดนึง ถ้าลงเยอะเกินไปอ่ะ ตูดลิงนะขอบอก อันนี้จะเป็นที่เราใช้ทุกวันนะ เวลาที่แบบออกไปทำงาน ก็คือแต่งนี้จริง ๆ แต่อาจจะข้ามขั้นตอนการลงตัว cushion ไปนะคะ จะไม่ได้ลงรองพื้นเนาะ ต่อไป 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 <laughs> ต่อไปฉันต้องทำอะไร ต่อไปฉันก็ต้องลงแป้งนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Cute Press นะคะ Every Snow เนาะ เป็นแป้ง Translucent Loose Putting Powder นะคะ ก็ทีนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราเทแป้งไว้เนาะ เราจะใช้ตัวแปรงตัวนี้ในการลงนะคะ เพื่อไม่ให้มันเยอะจนเกินไป โอเค ลงอีกข้างหนึ่ง คือตัวเนี้ยใช้ดีคุมมันดีมากนะ เพราะเราใช้อีกยี่ห้อหนึ่งอะที่เขาบอกดีดีดีอะก็คือตอนนั้นอะคือสงสัยมากเอาจริงๆว่าสงสัยมากคือด้วยความว่าเปลี่ยนมาคาร่าหลายยี่ห้อมาก ใช้ยี่ห้อไหนก็เลอะยี่ห้อไหนที่บอกว่าดีแน่น อี ทู ดี อย่างเงี้ยที่บอกว่าแบบอือหือล้างก็ยังไม่ออกเงี้ย ก็เลอะเลอะใต้ตาแบบหนักมาก อะไรที่เขาบอกว่าคนอื่นเขาใช้กันแล้วแบบอยู่ปึกปึกอ่ะ เราลองแบบเอาแป้งตัวนั้นอะเบคใต้ตาแล้วนะ แต่ก็คือมันไม่ดีขึ้นอ่ะ ตอนนั้นก็ไม่รู้เนาะว่ามันเป็นที่แป้งอ่ะ เราก็เปลี่ยนยี่ห้อมาคาร่าไปเรื่อยสี่ห้าอันนะก็เปลี่ยนอยู่นั่นแหละ ดิฉันก็งงมากนะคะดิฉันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ไง เออ แล้วทีนี้จนพอแบบ เออ มันหมด <laughs> ก็ยังใช้เนาะใช้จนหมด พอมันหมดเราก็เลยลองเปลี่ยนยี่ห้อดู เราก็ดูรีวิวนี่แหละ ดูจาก YouTube นี่แหละ ก็มีคนแบบว่ารีวิวว่าอันเนี้ยดี หลังจากนั้นจ้ะ ไออันที่เคยใช้แล้วมันเลอะใต้ตา มันก็ไม่เลอะจ้า เพราะว่าใช้อันเนี้ย อันนั้นก็คือแบบมาคาร่าที่ดีๆ ที่เคยซื้อมานั่นแหละ ก็คือไม่เลอะแล้ว เออ สรุปก็คือไม่ได้เป็นที่ที่มาคาร่านะคะ เป็นที่แป้งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงคิ้วกันนะคะ ต่อไปนะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะ เป็น Maybelline Hyper Curl นะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะดิฉันจะใช้ตัวนี้นะคะ ปัดคิ้วเลย ทีนี้เทคนิคอ่ะ เวลาที่เราใช้ใช่ไหม บางทีมาสคาร่ามาสคาร่าปัดตาจริงๆอ่ะ มันอาจจะแบบมีความเยิ้ม แล้วก็เอามาซับทำอย่างนี้ บีบลงไป ให้ที่มันเกินๆนะคะ มันหลุดออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยทา แล้วก็ปัดลงไปบนคิ้วเลย อ่ะก็ค่อยๆปัดยึกๆอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้น ยึกๆซ้ายขวาแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ มันก็จะไม่เปื้อนเป็นก้อนออกมาขยับเข้ามาให้ดูไกลๆ อันนี้ปัดแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ปัด แต่ว่ามันยังไม่ทีนี้สิ่งต่อไปที่เขียนคิ้วนะคะ ที่ใช้ดีมากๆ ก็คือของเคสตัวนี้ เบอร์เอ่อที่เราใช้เป็นเบอร์ อี เอ็กซ์ ห้า นะคะ ใช้จนเป็นหลุมอย่างนี้แล้วนะคะ ก็คือใช้ดีอ่ะ ใช้ดีจริงๆ เราก็จะเอาแปรงตัวนี้แหละค่ะ ถูสองสีผสมกันนะคะ เคาะออกนิดนึง แล้วก็ค่อยๆ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ค่อยๆเขียนขึ้นเป็นเส้นๆนะคะ ปึ๊บอย่างนี้ ยึกอย่างนี้ เออ อย่างนี้ อย่างนี้ เป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ เพื่อเติม เติมตัวช่องที่มันขาวๆอ่ะ แต่เราจะไม่ฝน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 อย่างนี้ ก็คือเขียนเป็นเส้นๆ อันนี้ อันนี้คือแบบวิธีเราเนาะ มันก็จะดูแบบเป็นธรรมชาติกว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะ ข้างบนเราก็หักหัวลงมาแล้วก็ฟึบฟึบ อ่ะ ทำให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ทำอย่างนี้นะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ตวัดขึ้น ตรงไหนที่มันขาวๆ เอาแปรงลงไปแล้วก็ตวัดขึ้น ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ ข้างนี้เขียนแล้ว ข้างนี้ยัง เดี๋ยวเราไปเขียนอีกข้างก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เขียนเสร็จสองข้างแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย พอเราเขียนเสร็จแล้วก็เอาแปรงปัดอีกทีนึง คิ้วนี่จะขั้นตอนเยอะนิดนึงนะ เสร็จปุ๊บ ยังไม่จบจ้ะ เราก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือใช้ดีมากเหมือนกัน ก็คือแบบว่าจนมันลอก <laughs> จนมันลอกหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ มันเป็นของ Canmake เออ อันเนี้ย มันมันก็จะเป็นหัวแปรง เป็นหวีแบบนี้ มันจะช่วยแบบ ปัดให้ เอ่อ ขนคิ้วเราอ่ะ มันตั้ง มันตั้งแบบตั้งจริงๆแม่ ตั้งอยู่ยงคงกระพันเลยแม่ นี้ คิ้วก็เสร็จแล้วนะคะ ดูเหมือนแต่งไม่เยอะเนาะ <laughs> ทำไมทำไมทำไปทำมาดูเหมือนมันดูเยอะอะต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่เราจะใช้ตัวนี้จะเป็นของ Eclipse นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นสีเบอร์ศูนย์สองนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีประมาณนี้ นะคะ มันจะเป็นน้ำตาลแบบว่า อมเทาๆนิดนึง อมส้มนิดนึง จะเอามาไลท์ ที่จมูกนะคะ เอามา shading จมูกเนาะ เอาแปรงลงไปอย่างนี้ นะ ฟึบฟึบ แล้วก็ตรงหัวตาตรงนี้ ก็เอาลงมา ก็เก็บตรงปีกนิดนึง พอเอาลงมาแล้วก็เกลี่ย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 อย่างนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้ข้างนี้เฉดแล้ว ข้างนี้ยัง ขอออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้แบบว่าฝุ่นมันค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยข้างๆ อ่ะ ลงไปใต้คิ้วตรงนี้หัวตา ตรงปลายตรงนี้นิดนึง ทีนี้อีกนิดนึงนะคะ ตรงเราจะเอาตัวนี้เนี่ยมาใช้ที่ตาด้วยนะคะ เพื่อแบบเป็นการเพิ่มมิติให้เบ้าตาเราเนาะ ก็จะลงนี้ตรงหางตานะคะ วนจิ้มลงไปก็จะเจอเบ้าอย่างนี้ โอเค แล้วเราก็ทา ฟึบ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 อย่างนี้ ตามันก็จะดูแบบว่าลึกขึ้นนิดนึง เพราะเราเป็นคนแบบว่าหนังตาเราโปนอะ เป็นคนไม่ได้มีเบ้าตานะคะ เราก็ต้องสร้างสร้างเบ้าหลอกๆปลอมๆขึ้นมานิดนึงเนาะ ทำให้เหมือนตามันดูแบบว่าดูบวม ดูบวมน้อยลงอ่ะ เออ อ่ะ แล้วก็ลงตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้ ตรงข้างล่างนิดนึง ตัวนี้ตัวเดิมนะคะ Eglips ตัวเดิมนะคะ เพิ่มเงานะคะ ให้ดวงตาเรา อ่า Eglips จบไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตากันนะคะ แล้วก็ปัดมัสคาร่าเนาะ ที่ดัดขนตาก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ของมากิยาสนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะ หลายปีมากแล้ว ก็ประมาณสี่ สี่ห้าปีแล้วอะซื้อมาใช้ดีค่ะ ตัวนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นประมาณสามร้อยกว่าบาท เราอะเป็นคนขนตาทิ่มมากเลย ขนตาตก ตกแล้วก็ทิ่มลงอะ คือแบบว่าต้องมัสคาร่าที่แบบว่าดีๆอะถึงจะเอาขนตาเราอยู่นะ เนี่ยอันนี้แบบดัดดีเห็นไหมพอดัดปุ๊บแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลยจ้า ข้างนี้ก็คือขนตาถึงเป็นนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปัดขนตาเลยก็ตัวเดิม Maybelline สีน้ำตาลนะคะ ตัวเดิม ตัวนี้ก็วิธีการเหมือนกันนะ ถ้าแบบว่าตอนที่เราซื้อมาแรกๆอะค่ะ แล้วเราปัดแล้วมันดูแบบมันเยอะเกินไป มันเยิ้มเกินไปก็เอาทิชชู่อะค่ะซับออกเนาะ เหมือนเมื่อกี้เลย แต่อันนี้คือเราซื้อมานานแล้ว แล้วมันก็แห้งแล้ว ถ้าแห้งแล้วก็เริ่มได้เลย แต่ถ้าเกิดใช้ที่คิ้วอะค่ะ ก็ต้องเอาออกนิดนึงเหมือนกันเนาะ เพราะว่า มันอาจจะเยอะเกินไปแล้วมันจะเปื้อน ถ้าปกตินะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย <laughs> ไม่ปัดมาสคาร่า ก็คือแค่เมื่อกี้แล้วก็จบเลยจ้ะ แล้วก็ทาปากออกจากบ้านเลย แต่ว่าอันนี้มาแต่งให้ดูเนาะ ก็จะแบบ เพราะว่าบางวัน บางวันเราก็แต่งเหมือนกัน อ่ะ ต่อมา ตัวนี้นะคะ อายไลเนอร์ที่จะแนะนำนะคะ ตัวนี้ดีมากๆ Brow It by น้องฉัดนะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เส้นมันเล็กมากๆ เดี๋ยว อ่ะ เราจะ เราจะเขียนให้ดูนะคะ นี่ ปึ๊บ เห็นไหม เล็กแบบเล็กมากๆอ่ะ แล้วก็ติดทนนะคะ ติดทนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ดีมากๆเลยสำหรับเราก็คือมันไม่เลอะจ้า ไม่เลอะไม่แพนด้านะคะ แล้วเราก็เอาตรงปลายมันอะเติมช่องของเส้นขนตา ค่อยๆเติมไป อืม โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เขียนเสร็จแล้วสองข้างนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใช้ดีมาก อวยยศให้นางนะ แท่งก็สวย แพ็กเกจสวยนะคะ ถูกด้วยแบบร้อยกว่าบาทอะถูกมาก ใช้ดี ไม่เลอะ ไม่เลือน ไม่ไหล นี้ต่อไปก็ตาเราเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเนาะ ลิปนะคะ ก็จะมีหลายตัวเลย งั้นเดี๋ยวขอพูดถึงตัวนี้ก่อนเป็น tint นะคะ ที่เราชอบใช้นะคะ มาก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 เลยนะคะ ในปีนี้ก็คือ Dior ตัวนี้ค่ะ เป็นลิป Tattoo Color เอ้ยไม่ใช่ <coughs> เป็น Dior Addict Lip Tattoo นะคะ Long Wear Color Red Tint นะคะ ตอนนี้จะมีสองสีนะ ที่เราใช้จริงเป็นสี หกสี่หนึ่ง นะคะ กับอันนี้อีกสีหนึ่ง หกหกหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวฉันลองทาให้ดู ก็อันนี้เกลี่ย นี่ อันนี้คือสีส้ม คือเอาเอาโดยปกตินะ จริงๆอ่ะ เท่านี้คือออกจากบ้านแล้ว ดิฉันออกข้างนอกได้แล้วนะคะ ก็คือแค่นี้เลย แต่ว่ามันยังมีลิปอีกสองตัวนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ ที่แบบดีจริงๆ อ๋อ ลืมบอกไปก่อน Dior ตัวนี้ติดทนประมาณนึงนะคะ แล้วก็ข้อดีของเขาเลยคือเป็นลิปทินที่ทาไปแล้วอะระหว่างวันอะปากคุณจะไม่ดำ เมื่อก่อนอะใช้ลิปทินเพราะของเกาหลีเนาะ เราก็คิดว่าทำไมปากเรามันดำจังวะ พอทาไปแล้วระหว่างวันแบบปากมันดำอะทุกคนเคยสังเกตไหม ปากมันจะดำขึ้นเป็นออกเป็นอมม่วงเลยนะ เราก็แบบเคยสงสัยว่าทำไมปากเราดำขนาดนั้น แต่บางวันที่เราแบบไม่ได้แต่งหน้าเราก็รู้สึกว่าปากเราอะไม่ได้สีคล้ำขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่เมื่อก่อนก็แบบก็ไม่เคยสังเกตเนาะ แต่พอมาใช้ลิปทินตัวเนี้ย ก็คือไม่ดำ ทาไปแล้วระหว่างวันอะปากเราอะสีไม่คล้ำขึ้น เออ love แล้วก็แบบสีดี มันก็จะเป็น feel แบบธรรมชาติ ทีนี้อีกเอ่ออีกตัวหนึ่งที่จะพูดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นของ Hera นะคะ ตัวนี้ที่เจนนี่แบ็คพิงของเรานะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ อ่ะ วันนี้เราจะทาให้ดูแล้วกันสีนี้ ซึ่งเราว่ามันเป็นสีที่แบบสุภาพนะคะ เซลเนี้ยสีค่อนข้างสุภาพ ทาไปเรียน ทาไปทำงานได้ มันไม่ได้ดูเป็นสีที่แบบกระโตกกระตากเกินไป แต่ว่าอีกสีหนึ่งสีนี้ก็คือจะแบบว่าแจ่มจี๊ดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ แม็ก นะคะ เป็น แม็ก Powder Kiss นะคะ Liquid Lip Color ตัวนี้สีที่เราใช้นะคะ จะเป็นสี เก้าเก้าหนึ่ง นะคะ Devote to Chili ตัวนี้จะไม่ค่อยได้ติดทนมาก แต่ว่าสีสวย แล้วก็ทาแล้วปากดูสวย เออ เดี๋ยวเราจะลองซับปากอันนี้ที่เราทาไป เดี๋ยวเราจะทาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราลองเติมอันนี้ลงไปให้ดู ก็คือสีมันดีจริงๆก็จะเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ นา เป็นสีสีฮิตแหละค่ะ สีออร์แกซึมเนาะ ก็คือเราจะเอามา top ที่หน้าแก้มอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นเหมือนไฮไลท์อ่ะ ก็ปัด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  ขอออกเนาะ แล้วก็เอามา top ตรงนี้ ไม่ต้องเยอะนะคะ เมคอัพนะคะ ก็หมดแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดถึงจะมีน้ำหอมนะคะ ที่เหลือแล้วก็จะมี cleansing อ่า แล้วก็จะมีตัว remover ตานะคะ เราจะเริ่มกันที่ cleansing ก่อนนะคะ เช็ดหน้าก็เราใช้ของตัวนี้เลยค่ะ Biore นะคะ ใช้ดีมาก ใช้มาแบบไม่นับแล้วจริงๆ อันนี้ก็คือแบบ ดีต้องเป็นสูตรสีเขียวนี้ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่เหมาะกับผิวที่เอ่อเป็นสิวง่ายนะคะ ตัว Acne Care ตัวนี้ใช้ดีมาก แล้วก็เวลานั้นอะไปซื้อเวลามีโปรใน Shopee เนาะสิบเอ็ด สิบเอ็ด อย่างเงี้ย เออ ก็คือเอาไปใช้โปรมันก็จะเหลือสองถุงตก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองถุง ถูกมาก ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น Bifesta นะคะ เป็นเอ่อเป็น Eye Makeup Remover นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบใช้ดีมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็ Eve and Boy ก็ชอบจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> เราก็ไปซื้อช่วงที่มันเป็นโปรนะคะหนึ่งแถมหนึ่งคือขวดใหญ่อย่างเงี้ยสองขวดเลยนะ ที่เขาแถมอ่ะดีอ่ะ แล้วมันเช็ดออกง่าย แล้วก็แบบไม่แสบตาไม่เคืองตานะคะ แล้วก็เครื่องสำอางไม่ว่าจะแบบแน่นมัคคาร่าแน่นแค่ไหนก็คือเอาออกเอาออกได้ง่ายดายนะคะ ก็ มอบมงให้เขาไปนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะเป็นเจลแต้มสิวนะคะของ Clear Note นะคะ ตัวนี้ ใช้ดีมากนะคะ มันจะแบบคือเมื่อก่อนในอันนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะเราชอบใช้ซองนี้ ของ บี เค นะคะ ที่เป็นซองเขียวที่มันเป็นแบบเป็นมาสอย่างเงี้ย แต่เหมือนเดี๋ยวนี้พอใช้อันนี้ไปแล้วอะสิวไม่ยุบแล้วเมื่อก่อนอะอันนี้แต้มแบบคืนสองคืนสิวก็ยุบแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ยุบเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องไปหาตัวใหม่ๆอะไรมามาลองหรือมันดื้อยาเราก็ไม่รู้นะ เราก็เลยอะเอาตัวนี้มาลองนะคะของ Clear Note นะคะ ก็ใช้ดี อันนี้ก็คือแต้มแบบบางทีคืนนึงสองคืนที่มันแบบผุดขึ้นมาก็ ยุบลงไปเลยอย่างเงี้ยเออดีจริงๆ น้ำหอมที่เราชอบนะคะ จะมีสองตัวปีนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะชอบตัวนี้ก็คือใช้มานานแล้วนะคะ เป็น Bvlgari Omnia นะคะ สีม่วงค่ะ อันนี้ก็คือแบบดีหอม แต่ว่าการติดทนน่ะก็อาจจะไม่ได้แบบติดทนมากแบบเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าเวลาเราฉีดใช่ไหมคะ เราฉีดที่เสื้อผ้า เรารู้สึกว่ามันติดดีกว่าฉีดที่ผิวอ่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกหรือผิดนะ แต่ว่ารู้สึกว่าพอฉีดที่ผิวอ่ะมันมันอยู่ได้ไม่นานเท่ากับเราฉีด พรมไปบนเสื้อผ้า เออ มันยังอยู่ ถ้ามันอยู่บนเสื้อผ้าอะไรเงี้ย กลับมาบ้านเงี้ย เอาทิ้งลงตะกร้าผ้าอย่างเงี้ย บางทีจะเอามาซักอ่ะ มันยังอยู่ ทีนี้ก็อีกน้ำหอมนึง อันนี้จะเป็นแบรนด์ไทยนะคะ เป็นแบรนด์ Journal ตัวนี้กลิ่นที่เราชอบก็จะเป็นกลิ่น First Love นะคะ ตัวนี้ ตัวเบสของเขาอ่ะจะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ แต่ว่าตัวนี้ที่เราใช้จะเป็น อี ดี พี เอ่อ อี ดี ที นะคะ ตัวนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร หอม อันนี้คือหอมแบบ หอมมากๆ แล้วก็แบบ จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะเราซื้อ oil ของเขามาใช้ก่อน แล้วก็เป็น oil กลิ่นนี้แหละ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราชอบ oil กลิ่นนี้มากๆอ่ะ มันหอมมากๆ มันมันดีอ่ะ เออ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะเห็นเขามีน้ำหอม ถ้าเกิดเอามาใช้คู่กันอ่ะ มันก็คงจะแบบทำให้กลิ่นอ่ะมันติดทนไปได้อีก แต่เอาจริงๆ คือตอนที่ใช้ตัวเนี้ยก็ไม่ได้ใช้ oil ร่วมด้วย ก็ติดทน คือทนแบบจนเพื่อนทักว่าแบบ เอ้ย กลางคืนแล้วอะคือแบบกำลังกลับบ้านแล้วอะเพื่อนก็ยังบอกว่ายังได้กลิ่นน้ำหอมอันนี้อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือติดทนดี แต่ว่าอันนี้คือห้ามฉีดพรมลงเสื้อผ้านะคะ คือเพราะว่าด้วยเขาอะเขาใช้เป็น เป็นเบส เป็นตัวน้ำมันมะพร้าวเนาะ ไม่ใช่แอลกอฮอล์เหมือนแบบพวกน้ำหอมทั่วไปแบบก็ มันจะอาจจะทำให้เสื้อผ้าเป็นรอยเป็นคราบดวงได้ แต่ว่าถ้าไปซักก็ออกแหละ ควรจะฉีดลงที่ผิวไปเลยนะคะ แต่ว่าถือว่าอันนี้ฉีดลงผิวแล้วก็ติดทนติดทนมากๆมากๆเลย หมดแล้วทุกคนก็ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็เป็นของที่เราเอามาให้ดูนะคะ ก็เป็นของที่เราใช้แล้วเราก็ชอบจริงๆแล้วเราก็ใช้จริงๆ ออกจากบ้านก็คือแบบนี้เลยทุกวันนี้นะคะ ออกไปทำงานนะคะ แต่บางวันก็อาจจะไม่ได้ทา มัสคาร่าหรือว่าไม่ได้ทา cushion เนาะเพราะว่าแบบรีบๆ แล้วก็แบบไม่ค่อยอยากแต่งเยอะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คลิปของเราคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ จากสิ่งที่เรารีวิวไป แล้วก็ enjoy ไปกับคลิปนี้ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าใครดูจนจบมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Siri CH ไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเผื่อมีคลิปไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย